โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขอโทษคุณผู้ชมนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับผมเพราะว่าผมต้องไปฉีดวัคซีนนะครับผมมันก็แบบกลับมาก็ต้องพักผ่อนอะไรอย่างนี้เนาะนะครับผมก็เลยแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ดองคลิปอะไรไปด้วยนะผมมันก็เลยแบบไม่มีคลิปที่จะลงนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะที่รอนะครับแต่ว่าผมก็ได้โพสต์ไปทางชุมชนของช่อง YouTube แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครได้เห็นโพสต์นั้นก็โอเคครับก็แสดงว่าคุณรับรู้นะครับก็มีหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าทำไมผมไม่ลงคลิปเนาะนะครับก็ให้รู้กันนะ <laughs> นะครับว่าผมไปฉีดวัคซีนมานะครับตอนนี้ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมก็ ตอนแรกก็แบบปวดแขนนะผมเมื่อวานแบบโอ้โหปวดแขนมากๆนะผมปวดที่แบบตรงที่ฉีดมานะครับผมปวดแผลนั่นแหละนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทุเลาลงแล้วนะครับผมนี่แค่เข็มแรกนะ <laughs> ไม่อยากคิดสภาพเข็มที่2เลยนะครับผมนะครับโอเคเราจบเรื่องวัคซีนกันก่อนนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการแต่งฟาร์มใหม่นะครับผม <laughs> อย่าเรียกว่าแต่งฟาร์มใหม่เลยนะครับผมเรียกว่ามาทำให้ฟาร์มมันเละขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าเบื่อสไตล์เดิมแล้วผมอยากแต่งแบบเป็นสไตล์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมก็เลยแต่งออกมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับผม <laughs> นะครับมันก็แต่งออกมาแบบถ้าคนทั่วไปมองมันก็อาจจะมองว่ารกเนาะนะครับผมแต่ว่าที่ผมมองดูเนี่ยนะครับผมมันสวยนะครับผมมันเป็นแบบธรรมชาตินะครับผมเห็นว่ามันมีต้นไม้เยอะแยะมากมายนะผมมันเป็นแบบ <tsk> มันเป็นเหมือนป่านะครับผมป่ารอบๆบ้านนะครับซึ่งผมชอบนะผมชอบอะไรแบบนี้นะผมมันมีป่านะครับแล้วมันก็ธรรมชาติดีนะครับผมแล้วก็แปลงผักนี่มันก็แบบไม่ได้จัดเป็นระเบียบนะครับผมคือมันจัดไปมั่วตัวนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับผมมัน ยังไงล่ะมันมีเสน่ห์มันสวยอ่ะเอาง่ายๆคือมันสวยนะผมในสำหรับผมนะผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะแต่งสไตล์ไหนผมก็เลยแบบเนี่ยผมจับวางจับวางจับวางเลยนะครับผมมันก็เลยได้มาประมาณนี้เนี่ยผม โซนเครื่องจักรผมก็เอามากองไว้หมดเลยนะเพราะว่าผมแบบเป็นคนที่ขี้เกียจนะผมขี้เกียจนะครับแบบขี้เกียจเลื่อนไปเลื่อนมานะผมก็เลยเอาเครื่องทุกเครื่องเนี่ยมากองรวมกันไว้นะผมมันจะได้แบบใช้ง่ายๆนะผมเวลาจะผลิตอะไรก็แบบผลิตได้เลยนะผมไม่ต้องไปหาไกลนะผมเพราะว่าเครื่องผลิตมันกองอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับผมนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากไปทำตามก็ไปทำตามกันได้นะผมก็แบบแต่งมั่วๆนั่นแหละนะครับคือไม่ได้มีอะไรมากก็แต่งมั่วๆไปนะผมมันก็ออกมาถูกใจผมนะผมก็เลยเอาแบบนี้แหละนะครับผมนะครับตอนนี้ไก่ก็นอนหิวอาหารกันอยู่เนี่ยผมก็ ทำอาหารไก่ไว้อยู่เนาะนะครับเดี๋ยวให้อาหารไก่กันเลยนะครับ นะฮะก็ไม่ได้ลงคลิปไปวันหนึ่งเนี่ยผมคุณผู้ชมน่าจะคิดถึงผมนะครับผมหรือเปล่านะฮะ <laughs> สำหรับใครที่คิดถึงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะครับช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วเนาะนะครับก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะผมใครที่แบบเปิดเรียนแบบไปเรียนที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็ระวังดีๆนะผมนะ สวมแมสล้างมือนะครับผมอย่าเปิดแมสเด็ดขาดนะผมแม้ว่าเพื่อนจะได้รับวัคซีนแล้วก็ตามนะเราอย่าไปเปิดแมสเด็ดขาดนะคุณผู้ชมมันอันตรายมากเว้ยคุณผู้ชม คือในข่าวก็มีอะไรอะคลัสเตอร์ใหม่เนาะแบบ ที่ระบาดในโรงเรียนนะผมอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ดูข่าวแล้วผมก็กลัวนะเพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยผมเรียนออนไลน์นะผมคือที่วิทยาลัยของผมเนี่ยเขาสลับกันไปเรียนเนาะนะครับสลับกันไปเรียนที่วิทยาลัยนะครับผมอาทิตย์นี้ก็เป็นอีกห้องนึงนะครับผมอาทิตย์หน้าก็จะเป็นคิวของห้องผมนะครับผมไปเรียนเนาะนะครับก็อาทิตย์หน้าก็เดี๋ยววางแผนดูก่อนว่าผมจะได้ลงคลิปหรือเปล่านะครับ ผมจะพยายามทำคลิปแล้วก็ดองไว้นะครับผม <laughs> นะครับแล้วก็ค่อยปล่อยให้คุณผู้ชมดูเนาะนะครับคุณผู้ชมจะได้มีคลิปดูกันนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานะครับผมมันก็มี หุบเขานะครับผมเข้ามาแล้วนะผมหุบเขาซีซั่นนี้เนี่ยผมเข้ามานะครับผมแล้วก็ของตกแต่งนะครับผมที่เราจะสามารถแลกได้เนี่ยก็จะเป็นภาพวาดผนังถ้ำนะครับผมนะครับผมเป็นของตกแต่งในหุบเขาซีซั่นนี้นะผมหลายคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะเพราะว่ามันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมนะครับก็หลายคนก็น่าจะ มาลงมันหมุนวงลงวงล้อแล้วเล่นกันแล้วนะครับผมผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม ฉีดวัคซีนมาไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมกลับมาก็กินยาแล้วก็นอนนะครับผมมันก็แบบ นะมันต้องพักผ่อนนะครับผมแล้วมันพอตื่นมาก็ปวดแขนมากๆนะ คือนอนเยอะมากคุณผู้ชมแบบ เหมือนวัคซีนเป็นยานอนหลับอะคุณผู้ชมอะไรประมาณนั้นเนี่ยผมฉีดมาแล้วแบบมันมึนหัวแล้วก็แบบมันอยากนอนนะผมก็เลยนอนไปนะผมจัดไปยาวๆเลยนะผมอาทิตย์นี้ก็เรียนออนไลน์ด้วยนะผม <laughs> ตื่นมาก็ไม่รู้เรื่องนะผมอาจารย์สั่งงานอะไรไว้นะผมไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยนะครับ เนี่ยครับก็ใครยังไม่ฉีดก็ไปฉีดนะครับผมมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่คิดนะครับผมก็ ไปฉีดกันเยอะๆนะครับผมวัคซีนนะครับผมของดีๆเนาะนะครับผมได้วัคซีนไฟเซอร์นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าผมได้วัคซีนอะไรในเข็มแรกเนาะ ผมได้ไฟเซอร์นะครับผมเข็มแรกนะครับแล้วเข็ม2ก็น่าจะเป็นไฟเซอร์นะครับผมโอเคนะครับไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเดี๋ยวไปดูเมืองผู้มาเยือนหน่อยซิมีอะไรอัปเดตมาบ้างแล้วผมก็ได้จัด ตรงเมืองผู้มาเยือนใหม่นะครับผมนี่มีเจ้าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยผมเดี๋ยวบางคนก็มาเม้นถามอีกต้นไม้พี่เอามาจากไหนนะครับคือมันเป็นอีเวนต์เนี่ยผมเมื่อนานมาแล้วนะผมเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับที่เขามี อีเวนต์ให้อะไรล่ะรดน้ำต้นไม้เนาะนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้เป็นอีเวนต์รดน้ำต้นไม้แล้วก็แบบแจกเจ้าต้นไม้ตัวนี้เนี่ยผมนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครทันก็จะมีต้นไม้ต้นนี้อยู่ในฟาร์มเนาะนะครับมันเป็นของตกแต่งประจำอีเวนต์เนาะนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็อาจจะไม่ได้เนาะอาจจะไม่มีนะผมเพราะว่าคุณไม่ร่วมอีเวนต์นั้นนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปอยู่เนาะนะครับผมไอ้เจ้าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยผมไปย้อนดูเอานะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าคลิป EP ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่านั่นแหละนะผมก็เคยทำคลิปไว้อยู่นะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับผม ผมแต่งฟาร์มใหม่ก็โอเคนะผมดูดีขึ้นนะครับผมนะก็แต่งไปมั่วๆนะผมไม่ได้มี จินตนาการอะไรทั้งนั้นนะผมก็แต่งไปแบบ แต่งตามใจตัวเองนะครับผมนะครับมันก็ได้ออกมาประมาณนี้มันก็แบบคือคุณจะแต่งฟาร์มยังไงก็ได้ไปคุณผู้ชมคือหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่สวยนะครับแต่ผมแบบผมมองแล้วว่ามันสวยนะมันก็ต้องสวยดีครับคุณผู้ชมนี่ครับสายตาเรามันมองว่าสวยมันก็ต้องสวยใช่ไหมครับผมเราพอใจแบบไหนเราก็แต่งไปเลยนะผมซึ่งผมพอใจฟาร์มแบบนี้นะผมนะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่ารกเนาะแต่ผมมองว่าไม่รกเนาะ นะผมมองว่าไม่รกนะครับผมมองว่ามันเป็นศิลปะนะครับศิลปะในการแต่งฟาร์มนะครับผมไม่เคยทันเลยกับเขาเลยเวลาเขาวางขายของเนี่ยนะฮะบางครั้งก็ทันบางครั้งก็ไม่ทันนะคุณผู้ชมมันมีมือไวมากคุณผู้ชมนี่ครับไม่เคยทันเลยกับเขาเลยเวลาเขาขายของอัพคลังนะครับผมแข่งม้าผมก็ไม่ได้ลงแข่งนะครับ วีคนี้ก็บ้านผมก็อยู่อันดับ4เนาะนะครับ ก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้เนี่ยผมก็ไม่ได้ลงแข่งม้ามาหลายวีคแล้วนะเพราะว่าผมไม่ว่างสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคประมาณนี้ส่วนไอ้พวกนี้ผมยังไม่เกี่ยวแล้วกันนะครับเอาไว้อย่างนี้แหละนะผมมันดูสวยงามดีนะครับ <laughs> นะฮะโอเคนะผมในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมโอเคนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้ดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆนะครับผมโอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย